สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้ววันนี้ทอดไข่ดาวกินไป3ฟองนะ ยอดเยี่ยม แล้วก็โอ้โหดูเหมือนเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นไข่ไซส์เล็กอ่ะกูก็เลย3ฟองนะกำลังอิ่มอิ่มกำลังดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้าวมันเหลือตั้งแต่หุงเมื่อคืน แล้วก็เดี๋ยววันนี้หุงข้าวอีกทีนึงดีไหมวะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหอเพลินงั้นไม่หุงแล้วกันวันนี้โอ้แต่ว่ามันมีกระทะข้างนอกยังไม่ได้ล้างอู้ต้องไปล้างอีกอู้ทอดไข่อู้แต่ว่าตื่นมาสดใสนะวันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะนอนให้ตื่นสายวันนี้สัก10 โมง 11 โมงอะไรอย่างงี้ตื่น9 โมงเท่าเดิมตื่น8 โมง 9 โมงเนี่ยแหละคือเหมือนตื่น8 โมงมารอบนึงเว้ยแล้วก็แบบ ขอนอนต่อนอนต่อนอนต่อ9 โมงแล้วก็ตื่นอีกแล้วนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรตื่นมาแล้วสดใสถือว่านอนเต็มนะเมื่อคืนก็นอนประมาณตี 1 ตี 2ก็โอเคนะเดี๋ยววันนี้ตอนแรกจะเริ่มทำงานแต่ว่าพอกินข้าวแล้วอิ่มอิ่มอยากกินกาแฟโกง่วงเดี๋ยวจะออกไปจัดกาแฟพี่แชมป์ก่อนนะไปกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานตอนบ่ายกันยังไงก็สู้ๆกันทุกคนใครที่มาดูก็เริ่มวันไปด้วยกันครับ เอ้ยระหว่าง americano กับลาเต้พวกมึงเลือกกินอะไรกันวะปกติอะกูกิน americano นะแล้วก็ปกติของปกติอีกทีนึงนี่เวลากิน L.O.C กูจะชอบกินกาแฟหวานก็คือผสมกับน้ำผึ้งกาแฟแบบ honey อย่างเงี้ย americano honey หรือว่าเป็นกาแฟพีชกาแฟส้มส้มไม่ค่อยเป็นเลมอนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ อยากเลือกระหว่าง americano กับลาเต้ว่ะไม่รู้เลือกอะไร อ่ะเดี๋ยวไปลองดูที่ร้านว่าจะกินกาแฟอะไร พี่แชมป์ กลับมาจาก L.O.C ร้านกาแฟของพี่แชมป์คนน่ารักเสร็จเรียบร้อยและคนนั้นที่มึงเห็นก็คือพี่แชมป์นะแชมป์แสนน่ารักของพวกเราทุกคน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปข้างนอกคือกูกลับมานั่งทำงานสักพักหนึ่งแล้วจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียกว่าเสร็จป่าวะมันก็ยังไม่เสร็จอะแต่ว่าหมายถึงแบบเสร็จ target ที่วันนี้กูจะต้องได้แล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีประชุมคุยงานว่าสรุปเขาเอายังไงต่อนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนที่มานั่งทำงานเนี่ยม้าชวนบอกว่าไปฮาจิบังด้วยกันเปล่าเพราะว่าเย็นนี้เดี๋ยวม้าไม้ไปกินฮาจิบังกูเลยเฮ้ยไปด้วยนี่ตอนนี้กำลังจะออกไปฮาจิบังเก็บของอะไรเพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวไปนอนห้องเพลินนะเอาเมาส์เอาคอมทำงานไปเผื่อได้ไปนั่งทำงานก็เผื่อไว้ก่อนเฉยๆแต่อาจจะไม่ได้ทำก็คือได้ทำอีกทีนึงก็พรุ่งนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เคลียร์ API เสร็จแล้วรันได้ยิงโทเค็นได้เดี๋ยวอัปเดตโค้ดแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกนิดเดียวเท่านั้นวน for easy เสร็จนะแล้วก็มีอะไรอีกวะอ้าวไม่รู้วันนี้ประมาณนี้พรุ่งนี้อาจจะมี task อะไรสนุกสนุกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปหาม้าก่อนโอเคไป ไม่อยู่สวัสดีครับคุณจะเรียกสิบันอะไรครับ
คอเกต
อุ้ยไม่เอาไทยอิน ก็ติดกันมากเกินไปแล้วนะ
อีอย่างแล้ว
<laughs> กลับมาที่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วไปกินฮะจิบังกลับมาเสร็จเรียบร้อยนะกินแปร่โอ้แล้วกิน Dairy Queen ด้วยเฮ้ย Dairy Queen มีรสใหม่ชาไทย
มีตั้งนานแล้ว
แล้วเขากินชาไทยกับเฉาก๊วยดุบดับดุบดับเฉาก๊วยดีแต่ว่าปังรู้สึกว่าชาไทยกลิ่นมันจางไปนิดนึงแต่ว่าฮาจิบังอ่ะไป3คนอ่ะกินไปเกือบพัน
กินอะไรเยอะขนาดนั้น
กินคาราโอ เกะกินหมดเลยเยอะแยะมีไอ้แท่งไอ้ ปอเปี๊ยะกุ้งอ่ะไอเบียร์อุ้ยชอบนะ
ทำไมทุกคนถึงร่ำรวยเงินทองอ่ะ
ไม่ นี่ถึงตาปามพูดมาให้พูดแล้ว
ทำไมทุกคนมีเงินยกเว้นเพลินทุกคนในโลกใบนี้มีเงินยกเว้นเพลินอ่ะ
ตอนนี้เพิร์นกำลังแบบทำตัวให้น่าสงสารวันขอทานจนกรอบ <laughs> ผมรู้ทันคุณนะแล้วก็ตอนนี้เอารถไปชาร์จไว้ข้างล่างนะชาร์จไอ้ตรงคอนโดเพลินเดี๋ยวค่อยให้ดูพรุ่งนี้หรือว่าจะลงไปถ่ายดูก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ายังไงลงไปถ่ายดีไหม
ทำงานจนขาจะขาดตังกินข้าวยังไม่มีเล
เพลินฟังปามก่อนคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้งองแงแบบนี้นี่เอาไปเลยสะดือ
ย อยากร้อง อยากแยกอ่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะเล่น Stardew ชิวๆนะเปิดบ้านจะให้บามูเข้าไปเนี่ย
ถ้าแบมบูยังนิสัยแบบนี้อยู่จะไม่ให้เข้าทุกคนอย่าไปคอมเมนต์ในรูปแบมบูนะแบมบูเขาว่าทุกคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในรูปเขาว่าเป็นคนเสือกแล้วเขาก็ทำมาเป็นแบบอุ้ยแบบเป็นแก้ข่าวมาเป็นแบบนั้นก็คือนิสัยเป็นแบบนั้นค่ะทุกคน
นิสัยแบบนี้คือแบบไง บอกว่าคนเสือก ไปขำไม่ดี แบมบูใจร้ายเข้าใจไหมพี่วสันต์แบมบูใจร้าย
ฝากข้อความนี้ไปบอกแบมบูด้วย
แล้วพี่แชมป์เขาดูคลิปเราแล้วด้วยเขารู้เลยว่าเราแอบนินทาเขา
ก็จริงๆที่เพิร์นฟอ
เขาไปย้อนดูหมดเลยทุกอันที่มีแบบช่องเขาอ่ะ
IG พี่แชมป์ใช่ไหมปาล์มเป็นคนบอกให้เพิร์นฟอเพื่อว่าจะได้เมาส์ดินทากันอย่างเงี้ย
พี่คิดว่าผมเป็นคนยังไงบ้างล่ะ
<laughs> ไอ
แล้วแต่นะ
ปาล์มพูดจริงๆแต่เพิร์นแค่ไม่มีหลักฐานว่าเป็นแค่คำพูด
อันนี้ก็ฝากไปถึงพี่แชมป์พี่คิดว่าผมเป็นคนยังไงบ้างล่ะ
คอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้เลย
เชื่อนักรบที่เราจะไปรบด้วยกันใน Helldiver หรือเปล่า <laughs> โอเคไปรอเล่นตาเดียวอาบน้ำเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนชิคกี้ชิวๆเพลินนั่งอยู่ข้างๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะตัดคลิปต่อแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เล่นเกมเสร็จอาบน้ำเสร็จอะนั่งเขี่ยๆโทรศัพท์ดูอะมีกล้องเว้ยมีกล้องแบบน่าสนใจก็คือ Sony ZV1-10E มั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งถ้ารุ่นผิดนี่กูขึ้นอันนี้ไปแล้วกันนี่คือชื่อของมันคือแม่งกูรู้สึกว่าแม่งเกือบจะแบบตรงสเปคที่กูอยากได้ทุกอย่างแล้วก็คือมี 4K เปลี่ยนเลนส์ได้จอ flip ได้คือแม่งเหมาะกับการทำ vlog หมด เสียอย่างเดียว 4K มันไม่ 60 เฟรมเว้ย แต่ว่าแอบชั่งใจอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเอาอันนั้นมา มันจะทำให้คุณภาพของภาพดีขึ้น แต่ว่าพวกมึงเสียดาย 60 ไหม กูกลับไป 30 ได้ไหม ตอนปีหนึ่งนี่กูถ่าย 30 ปะวะ หรือถ่าย 60 ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะไปไหม เพราะว่าการที่มันเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยมันเหมาะกับกู เผื่อว่าเอาไปใช้ถ่ายงานอื่นที่ไม่ใช่งานที่เป็น vlog เนี่ย มันก็น่าจะช่วย support ตรงนั้นได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าน้ำหนักมันเบาด้วยนะ ต้องไปลองของจริง ยังไงเดี๋ยวไว้ไปลองก็น่าจะได้รู้กันนะ วันนี้น่าจะพอนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีจ้าครับ